สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ2คาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของคำนะคะ มาตรากง กม เกย เกอไปแล้วนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะคะว่าลักษณะของ คำมาตรากง กม เกยเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปอ่านคำนะคะ ที่สะกดด้วยมาตรากง กม เกย และเกอไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาฝึกอ่าน แล้วก็สะกดคำในมาตรากง กม เกย และเกอนะคะ เราไปฝึกอ่านนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ คำสะกดว่าอ่านว่านะคะ คำแรกนะคะ กุ้งแห้งนะคะ สะกดว่ากอุงอกุงไม่โทกุ้ง หอแองอแหงไม่โทแห้ง อ่านว่ากุ้งแห้งนะคะ โพงพาง สะกดว่าพอโองอโพง พออางอพาง อ่านว่าโพงพาง ไปนะคะ ชมรม สะกดว่าชอโอมอชม รอโอมอรมนะคะอ่านว่าชมรมนะคะ มูมมามนะคะ สะกดว่ามออูมอมูม มออามอมาม อ่านว่ามูมมาม ตุ้ยนุ้ยนะคะ สะกดว่าตออุยอตุยไม่โทตุ้ย นออุยอนุยไม่โทนุยนะคะ อ่านว่าตุ้ยนุย โปรยปลายนะคะ สะกดว่าปลอ โอยอโปรยปรอายอปลายนะคะ อ่านว่าโปรยปลาย นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ สะกดว่าขออาวอขาวไม่โทข้าว หอนอเอียวอเหนียว อ่านว่าข้าวเหนียว ก้าวร้าว สะกดว่ากอาวอกาวไม่โทก้าวรออาวอราวไม่โทร้าว อ่านว่าก้าวร้าว ต่อไปนะคะ นักเรียนก็มาฝึก อ่านเป็นคำนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราอ่านแบบ แกะลูกสะกดคำไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาอ่านเป็นคำนะคะ คำแรกนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ไก่ย่าง ใบตอง แห้งแล้ง ทองกาว เรือยาว แตงไทย บัวลอย เสื้อกล้าม พุ่มไม้ เก้งก้าง เคว้งคว้าง ช้างพัง ช่วงชิง เหมืองทอง โครมคราม จิ้มลิ้ม ซ่อมแซม อ้อมค้อม ห้อมล้อม กุยช่าย ฉุยฉาย ต่อยหอย อ้อยสร้อย สุรุ่ยสุร่าย เกรียวกราว เปล่าเปลี่ยว เขียวขจี แพรวพราว แมวคราว นี่คือลักษณะนะคะของคำมาตรากง กม เกย และเกอวนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูนะคะความหมายของคำนะคะ เมื่อเราอ่านคำแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้จักกับความหมายของคำนั้นด้วยนะคะว่าคำที่เราอ่านมันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เก้งก้างนะคะ หมายถึงมีลักษณะหรือกิริยาท่าทางดูเกะกะไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือความหมายของคำว่าเก้งก้างนะคะ ต่อไปช้างพังนะคะ หมายถึงนะคะ ช้างตัวเมียนะคะ จิ้มลิ้มนะคะ ความหมายคือน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ต่อไปอ้อมค้อมนะคะที่จะหมายถึงพูดวกวนไม่ตรงไปตรงมานะคะ ต่อยหอยนะคะ คือพูดไม่รู้จักหยุดนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนนะคะ นอกจากนักเรียนนะคะ จะอ่านคำนะคะที่ผสมด้วยนะคะ หรือว่าสะกดด้วยมาตรากง กม เกย เกอวแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องรู้จักกับความหมายของคำพวกนี้ด้วยนะคะว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้จักนะคะ นักเรียนก็จะนำคำไปใช้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความรู้จักกับความหมายของมันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ